รอบรั้วปีศาจแดงกลับมาพบกับเช้าวันหยุดวีคเอนด์ส่งท้ายเดือนมีนาคม ภายหลังปิดเบรกหลีกทางให้โปรแกรมทีมชาติไปรวม 2 สัปดาห์ ในที่สุดเกมระดับสโมสรก็จะกลับมาลงแข่งขันกันในช่วงทางตรงสุดท้ายของฤดูกาล 2023-24 จากนี้รันยาว 2 เดือนจนถึงฉากจบ โดยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากจะเริ่มต้นทางตรงเส้นนี้โดยเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันนี้เวลาดีตี 3ตรงนะครับ เอริกเทนฮากอัปเดตความพร้อมของทีมในช่วง press conference ก่อนเกม โดยหลักๆที่สื่อให้ความสนใจคือความพร้อมของลิซานโดมาร์ติเนสที่มีกระแสเชิงบวกมาตลอดว่าน่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเกมวันนี้ โดยกุนซือชาวดัตช์ได้ระบุว่ามันพอจะมีโอกาสอยู่บ้าง เราขาดเขาไปในหลายเกม ซึ่งเราต่างก็ล้วนคิดถึงเขาในแง่ของความสงบและมั่นคง ที่เขานำมาเติมเต็มให้ทีมได้ในเวลาลงเล่น เช่นเดียวกับที่เราคิดถึงทัศนคติแห่งชัยชนะ ที่เขามักแสดงออกมาให้เห็นชัดเจน ลิชาสามารถนำสิ่งเหล่านั้นส่งผ่านเข้าไปสู่ทีม และสามารถขับเคลื่อนให้เรายกระดับขึ้นได้อีกมาก ขณะเดียวกันในส่วนของผู้เล่นคนอื่นที่มีแนวโน้มจะหายเจ็บกลับมานั้น เอริกเทนฮากระบุว่าจะมีผู้เล่นหลายคนที่น่าจะกลับมาได้ พวกเขากลับมาอยู่ในกระบวนการซ้อมทีมในสนามได้แล้ว ซึ่งหลังสัมภาษณ์นี้เราจะเหลือ session ซ้อมอีกครั้ง แต่ก็ชัดเจนว่าเรามีแนวโน้มที่จะได้ผู้เล่นอีกบางคนกลับมาสู่ทีม เช่นเดียวกับคำถามเรื่องของลุคชอ ซึ่งรายนี้ค่อนข้างน่ากังวลในแง่ที่ก่อนหน้านี้เกเรตเซาเกตอัปเดตไว้ในช่วงโปรแกรมทีมชาติล่าสุด ซึ่งลุคชอไปรายงานตัวกับทีมแพทย์ และมีข้อตกลงในแง่ที่ว่า หากเขาไม่สามารถกลับมามีเวลาในการลงสนามช่วงสุดท้ายของซีซั่นที่มากพอ ก็อาจเสี่ยงที่ชื่อจะหลุดจากการตัดตัวทีมชาติอังกฤษไปลุยยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมัน แต่ในการอัปเดตของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เลือกจะใช้คำว่า ผมมีความคาดหวังอยากให้เขากลับมาได้ทันก่อนจบซีซั่นเขายังอยู่ในโปรแกรมของทีมและจะกลับมาสู่ทีมได้ จากนั้นสื่อก็เป็นคำถามไปที่เรื่องของภาวะอารมณ์ของทีมในช่วงพักเบรกครั้งนี้ว่า มันคงเป็นไปในเชิงบวกจากชัยชนะสำคัญเหนือลิเวอร์พูลหรือไม่ เอริกเทนฮากกล่าวว่ามันเป็นช่วงปิดเบรกที่ยอดเยี่ยมมากนะ มันเป็นเรื่องที่ดีเสมออยู่แล้วกับการชนะเกม ก่อนเข้าเบรกทีมชาติแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชัยชนะสำคัญแบบนั้นด้วย จากนั้นผู้เล่นก็เดินหน้าสู่การไปทำหน้าที่ในทีมชาติ ซึ่งแต่ละคนก็ไปเล่นในทีมชาติที่ต่างระบบต่างสไตล์กันไป แต่ตอนนี้พวกเขากลับมาสู่สโมสร และเราต้องกลับไปอยู่ในระดับที่เราอยู่ก่อนจบเบรกกลับมาสู่แนวทางการเล่นของพวกเรา ให้พวกเขากลับมาสู่ทีม เราเริ่มกระบวนการนี้ตั้งแต่เมื่อวานแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่เราจะมีความพร้อมแน่นอนในเกมวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์คำถามที่สื่อไม่พลาดจะยิงใส่เอริกเทนฮากนั่นคือความร้อนแรงของคอบบี้ไมนูที่ไปเฉิดฉายแบบเต็มที่ จนถูกพูดถึงชื่นชมอย่างล้นหลามตลอด 2 สัปดาห์ทีมชาติที่ผ่านมา โดยเอริกเทนฮากได้กล่าวว่า ผมคิดว่ามันดีมากเลยนะสำหรับทีมชาติอังกฤษ แต่เราเองก็ไม่แปลกใจกับสิ่งที่เขาแสดงออกมา เพราะเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเขามีความสามารถมากขนาดไหน เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลในระดับสูงได้เร็วมากๆ ทุกอย่างมาดูเป็นธรรมชาติ และเราเองก็มีความสุขกับเขาไปด้วย เอริกเทนฮากยังได้พูดถึงคอบบี้ไมนูเพิ่มเติม ซึ่งแสดงออกชัดเจนเลยว่ากุนซือชาวดัตช์มีความภาคภูมิใจกับผลผลิตที่ตนทำเข้าสู่ทีมชุดใหญ่คนนี้อย่างมากจริงๆ โดยเขาบอกว่า แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ผม แต่พวกเราทุกคนล้วนภูมิใจไปกับเขา มันยอดเยี่ยมสำหรับอะคาเดมี่ของเราที่ได้ผลักดันผู้เล่นเด็กหนุ่ม จนสามารถก้าวไปสู่ทำเนียบทีมชาติได้ นี่ถือเป็นความภาคภูมิใจ เป็นคำชื่นชมที่ยิ่งใหญ่ สะท้อนกลับมาสู่สโมสรของเรา และสำหรับตัวเขาที่ทำได้ นอกจากนี้ก็ยังมีความหมายถึงทุกคน ที่เคยทำงานร่วมกันกับเขามา ระหว่างช่วงเวลาในอะคาเดมี่ถือเป็นข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทว่าเราก็เคยมีการพูดคุยกันเรื่องพวกนี้มาก่อนสำหรับคอบบี้จนถึงตอนนี้เขารับมือกับสิ่งต่างๆได้ดีมากๆ หรือถ้าสมมติวันหนึ่งข้างหน้าเขาหลุดกรอบออกไปนอกลู่นอกทาง ผมในฐานะผู้จัดการทีม พวกเราที่เป็นทีมโค้ชก็จะต้องมีการเข้าไปแทรกแซงบอกสอนเขา แต่อย่างที่เราเห็น จนถึงตอนนี้เขาไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะเขาแค่อยากเล่นฟุตบอลเท่านั้น เขาอยากชนะ เขาต้องการทำในสิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆวัน เพราะเขาต้องการพัฒนาตัวเอง และเขาก็แค่อยากสนุกสนานไปกับสิ่งเหล่านั้นด้วย ความสนุกในความหมายของเขาก็คือ ความต้องการจะเล่นให้ดีที่สุด เล่นให้เหนือกว่าคู่แข่ง คุมเกมให้เหนือกว่าคู่แข่ง และเอาชนะเกมการแข่งขัน นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของการสัมภาษณ์ช่วงแรกของเอริกเทนฮากที่เกิดขึ้นหัวค่ำวันที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันก็มีความคิดเห็นน่าสนใจจากแกรี่เนวิลพูดถึงกระแสข่าวตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับตำแหน่งงานของเอริกเทนฮากโดยอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงระบุว่า โดยส่วนตัวผมไม่ชอบเลยแม้แต่นิดเดียวกับไอเดียที่ว่าจะมีการปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้เพื่อไปเอาคนอื่นมา โดยเฉพาะกับชื่อต่างๆที่โยงใยกันมันไม่ make sense มันทำให้รู้สึกไม่ถูกต้อง ผมเชื่อมั่นในตัวของเอริกเทนฮากมากกว่า แต่ก็แน่นอนว่าถ้าเขามีฤดูกาลแบบนี้อีกในซีซั่นหน้า เขาจะหมดความชอบธรรมที่จะทำงานตรงนี้เอง แต่ณปัจจุบันตอนนี้เรายังมีลุ้นแชมป์ FA ครับรวมถึงเรายังมีความหวังที่เป็นไปได้ในการกลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับชื่ออย่างแกเรธ เซาเกตกับสิ่งที่เขาทำกับทีมชาติอังกฤษ ผมมองไม่เห็นเลยว่าจะมีส่วนไหนที่ดูเหมาะสมกับการเข้ามาทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันกับชื่ออื่นอย่างแกรแฮมพอตเตอร์ที่กระแสข่าวรุนแรงไม่แพ้กัน ผมก็ไม่เห็นว่าเขามีความเหมาะสมอะไรที่จะเข้ามาทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งผมขอรวมถึงชื่อแกรี่โอนิลเข้าไปด้วยเลยก็ได้ ด้านอัปเดตความคืบหน้าเรื่องแดนแอชเวิร์ธที่ปัจจุบันอยู่ในช่วงพักงานระหว่างรอกระบวนการเจรจาระหว่างแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลโดยเดลี่เมลเล่นประเด็นนี้เอาไว้ล่าสุดระบุว่าดีลนี้น่าจะมีความยากและซับซ้อนเนื่องจากท่าทีจุดยืนของทั้งสองสโมสรค่อนข้างจะแสดงออกชัดเจนว่าไม่ประนีประนอมเข้าหากันสักเท่าไหร่และทั้งสองสโมสรก็ดูเหมือนมีการวางแผนงานการลงตลาดหน้าร้อนที่จะถึงนี้โดยการยังไม่มีผู้อำนวยการฟุตบอลไปก่อนโดยฝั่งของปีศาจแดงท่าทีของพวกเขาตามที่สื่อรายงานก็คือยืนยันว่าจะไม่ยอมจ่ายเงินระดับ 20 ล้านปอนด์ตามที่นิวคาสเซิลเรียกราคาเพื่อให้แดนแอชเวิร์ธหลุดจากเงื่อนไขพักงานและในระหว่างนี้กับช่วงตลาดหน้าร้อนที่จะมาถึงมีการคาดเดากันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟน่าจะมอบหมายงานการดูแลในส่วนที่ครอบคลุมกับหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬาไปไว้ที่โอมาเบลดาก่อนในเบื้องต้นขณะที่ในส่วนของเดลิติกโดยนักข่าวอย่างเดวิดออสตินแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นที่เกี่ยวกับแดนแอชเวิร์ธกับปีศาจแดงเอาไว้ว่าเบื้องต้นสำหรับผมคือยังมองไม่เห็นความคืบหน้าใดเกี่ยวกับการเจรจาจากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหานิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเขาต้องการเงิน 20 ล้านปอนด์ส่วนจุดยืนของแมนยูไม่ได้ใกล้เคียงกับการจะยอมจ่ายที่ตัวเลขนั้นฝั่งของปีศาจแดงเองก็มองมาตรฐานตัวเลขที่นิวคาสเซิลเคยจ่ายให้กับไบรตันตอนดึงแอชเวิร์ธเข้ามา และทางปีศาจแดงก็ค่อนข้างจะอยู่ในท่าทีที่สบายมากกว่าที่จะปล่อยให้เวลาดำเนินไปแบบนี้เพราะมันจะเท่ากับโยนความกดดันไปที่นิวคาสเซิลว่าพวกเขาจะโอเคไปได้แค่ไหนที่ต้องจ่ายเงินค่าจ้างให้กับคนที่พวกเขาไม่ได้ใช้งานเงื่อนไขตรงนี้มันบีบทางนิวคาสเซิลมากกว่าเพราะในขณะที่พวกเขาไม่สามารถรับสมัครใครเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้ได้จนกว่าจะเคลียร์แดนแอชเวิร์ธที่พวกเขาสั่งพักงานไปแล้วแต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานะที่สามารถ move on ไปหาเป้าหมายอื่นในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬานี้ได้ตลอดเวลาหากพวกเขาต้องการพร้อมกันนี้เดวิดออนสตินยังพูดถึงตัวเลือกอื่นที่อาจจะง่ายกว่าหากถึงจุดที่แมนยูไนเต็ดเลือกจะไม่ไปต่อกับแดนแอชเวิร์ธโดยเขาระบุว่ามีข่าวว่าพวกเขามองที่จูเลียนวอร์ดก่อนหน้านี้ซึ่งนี่คือตัวเลือกที่พร้อมเริ่มงานได้ทันทีเลยทว่าแนวโน้มที่เขาจะรับงานนี้ยังดูมีน้อยส่วนตัวเลือกอีกคนอย่างเจสันวิลค็อกเป็นตัวเลือกที่ผมเองเป็นคนรายงานข่าวไว้ซึ่งความคิดเห็นของผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าแมนยูไนเต็ดจะเจรจาจริงๆก็น่าจะง่ายกว่าและตรงไปตรงมามากกว่ากับทางนิวคาสเซิลในกรณีของแดนแอชเวิร์ธจริงๆแมนยูไนเต็ดมีตัวเลือกอื่นอีกพวกเขามีการประชุมกันตลอดและมีผู้ที่อยู่ใน list ตำแหน่งนี้อีกหลายคนแต่ก็ต้องอดทนรอให้รู้ชัดว่าโครงสร้างใหม่จะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันเดวิดออนสตินยังได้ตอบคำถามที่เกี่ยวกับกระแสข่าวลือโยงชื่อแกเรตเซาเกตกับตำแหน่งของเอริกเทนฮากที่ยูไนเต็ดโดยเขาระบุว่ามันค่อนข้างมีความชัดเจนในแง่ที่ผู้บริหารของอีนีออสมีความชื่นชอบในตัวของแกเรตเซาเกตจนทำให้เกิดข่าวเชื่อมโยงกันมันไม่ใช่ความลับอะไรเลยกับสิ่งนี้และผมก็ไม่คิดว่ามันผิดปกติด้วยเนื่องจากผู้บริหารของอีนีออสอาจมีรสนิยมชื่นชอบโค้ชนักเตะและทีมงานคนอื่นๆได้มากมายอย่างเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเขาก็รู้จักแกเรตเซาเกตค่อนข้างดีมาก่อนจากการเคยทำงานด้วยกันหลายปีแดนแอชเวิร์ธก็เคยทำงานร่วมกับแกเรตเซาเกตแต่ข้อเท็จจริงในทางฟุตบอลมันไม่ได้หมายความว่าชื่อของแกเรตเซาเกตจะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งกับงานที่ยูไนเต็ดแบบอัตโนมัติถ้าหากว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆที่จริงแกเรตเซาเกตก็ปามข่าวพวกนี้ด้วยตัวเองไปแล้วเพราะเขาต้องการแสดงออกให้เห็นว่าเราต้องเคารพเอริกเทนฮากด้วยซึ่งมันถูกต้องที่สุดเพราะเทนฮากเป็นคนปัจจุบันของตำแหน่งและมันไม่ได้มีมูลอะไรเลยที่เชื่อได้ว่าเขาจะไม่ได้ไปต่อหลังจากจบฤดูกาลนี้ที่แน่นอนก็คือโครงสร้างบริหารใหม่ของแมนยูไนเต็ดจะมีการประเมินผลงานของเขาอีกทีรวมถึงประเมินไปในส่วนของอนาคตการทำงานหลังจากนี้ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะคุณต้องไม่ลืมว่าเอริกเทนฮากกำลังจะเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญาที่เซ็นกันดังนั้นการที่สโมสรจะมีการประเมินและพิจารณาเมื่อบุคลากรของพวกเขาเข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายมันก็คือเรื่องปกติแต่ณตอนนี้การตัดสินใจยังไม่มีออกมาก็เพราะมีเกมการแข่งขันสำคัญที่ทีมต้องลงเล่นอยู่ผมก็มองว่ามันสมเหตุสมผลในตัวอยู่แล้วปิดท้ายที่สัมภาษณ์เล็กน้อยของโซเฟียอัมราบัตในอีเวนต์ของสปอนเซอร์ของสโมสรมาในรูปแบบตอบคำถามแฟนบอลที่ส่งเข้าไปคำถามน่าสนใจก็เช่นผู้เล่นที่อัมราบัตชื่นชอบพร้อมเหตุผลซึ่งเขาตอบว่าคำถามมันยากนะแต่ผมว่าคำตอบน่าจะชัดเจนผมชอบซีดานชาเบียนันเดสและพอสโคพวกเขาเก่งมากๆส่วนอีกคนก็คือรอยคินด้วยผมชอบแนวทางของเขานอกจากนี้ก็ยังชอบยายาตูเล่แม้เขาจะเล่นให้กับแมนซิตี้แต่ในแง่ของนักฟุตบอลเขาคือกองกลางที่ยอดเยี่ยมอย่างปฏิเสธไม่ได้